เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ามารีวิวอีกแล้วนะคะ มาเจอกัน EP ที่ 10 นะคะ วันนี้รีวิวรายคันของ Toyota Altis นะคะจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 ค่ะ วันนี้ EP 10 นะคะ มีรถสีสวยๆนะคะ มารีวิวให้เห็นกันอีกแล้วกับ Toyota Corolla Altis สีน้ำตาลนะคะ สีเดิมสีแท้จากโรงงานคันนี้ เป็นปี 2014 จดปี 2015 นะคะ เป็นเครื่อง 1.6 ตัว G นะคะ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ 389,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์จัดได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ ลูกค้าที่เห็นน้องจ๊ะจ๋ารีวิวนะคะ ไว้วันที่ 2 เดือน 8 พศ 2565 เห็นแล้วนะคะ คลิปแจ้งเตือนรีวิว รีบโทรมาหาน้องจ๊ะจ๋าเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เรามาดูรายละเอียดความสวยความเดิมกันเลยนะคะ ว่าคันนี้น่าสนใจยังไง ปี 2014 แต่ราคา 389,000 บาทนะคะ ถือว่า น่าใช้งานนะคะ เพราะว่าเป็นรถสภาพเดิมนะคะ ป้ายแดงมือเดียว เจ้าของเดิมใช้งานมือเดียวเลยนะคะ มาหาที่บริษัทเพชรยนต์เป็นมือสองนั่นเอง สภาพรถสวยใหม่ทั้งคันไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำจมน้ำค่ะ อันนี้การันตีอยู่แล้วอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์ แล้วก็ในส่วนของการพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะคะ ตัดต่อกลับสีอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ไม่มีเช่นกัน เพราะว่ารถเป็นสภาพเดิมๆบอดี้เดิมทั้งหมดจากโรงงานมายังไงเราตั้งขายแบบนั้นเลยเนาะ ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ แต่ยังเป็นโฉมเก่านะคะ เพราะว่าถ้าเป็นโฉม minor change เนี่ยจะเป็นปี 2017 ขึ้นไปเนาะแต่ตัวนี้เป็นปี 2014 จดทะเบียนปี 2015 นั่นเองนะคะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 200,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องไมล์นะคะ คันนี้บอกไว้เลยว่าตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่ารถคันนี้มีการตรวจเช็คสภาพศูนย์ตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะไม่ต้องกังวล มาดูในส่วนของล้อนะคะ ล้อแม็กเป็นอัลลอยนะคะ เป็นสีแม็กอัลลอยแบบว่าจากโรงงานเลย เพราะว่าถ้าเป็นปี 17 เนี่ยจะเป็นอัลลอย two-tone เนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นปี 14.15 นะคะ ก็จะเป็นสีเงินเมทัลลิกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้ยางนะคะขอบ 16 นะคะ ได้ยางขอบ 16 มาพร้อมยางปี 2021 นะคะ มาพร้อมนี่เลย ได้ยางใหม่ๆเลยนะคะ สัญลักษณ์ด้านข้างนะคะของตัว ด้าน ข้างใต้ซุ้มล้อนะคะก็คือ Duo VVTi นะคะ แล้วก็กระจกเนี่ยพับอัตโนมัติไฟฟ้าแล้วนะ แล้วก็ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างฟังก์ชันยังโอเคนะคะ แค่แตกต่างกับปี 17 แค่ด้านหน้าเท่านั้นเองนะคะ สีที่จับเปิดประตูก็เป็นสีน้ำตาลสีเดียวกันกับตัวรถตัดด้วยสีเงินเมทัลลิกนะคะ ตรงนี้สวยเดิมทั้งคันนะคะ ทุกซอกทุกมุมรถคันนี้เดิมทั้งคัน แต่ยังไม่มีติดกันสาดมาให้นะคะ จากเจ้าของเดิม ก็ที่มาที่ไปรถคันนี้สามารถตรวจสอบ story ได้หมดเลยนะคะ ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ เป็นสีหายากนะคะ เป็นสี นานๆเข้ามาทีนึงน้องจ๊ะจ๋าบอกไว้เลยว่านี่จ๊ะจ๋ารีวิวกล้องสดนะไม่มีการตัดต่อไม่มีการปรับแสง แต่อย่างใดเลยนะคะเดิมๆแล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะไฟท้ายเป็นแบบ นี่นะคะโฉบเฉี่ยวสวยงามมากเลยนะคะนี่คือไฟท้ายของเขานะคะเป็นแบบ LED นะตรงนี้นะส่วนหลอดไฟไฟเบรกกับอันนี้เป็นส่วนไฟเลี้ยวนะคะแล้วก็ไฟถอยเป็นแบบหลอดไส้ค่ะ มีไฟทับทิมให้นะคะด้านล่างแล้วก็ในส่วนของด้านหลังก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า1.6 ตัว G แล้วก็โครา Altis นะคะด้านฝากระโปรงนะคะเป็นสีเงินเมทัลลิกตัดมาแบบนี้เลยนะคะเป็นแบบโครเมียมลงตัวมากๆสวยงามมากเลยใครสนใจนะคะบอกไว้เลยว่าออกได้ทุกอาชีพนะคะออกได้ทุกอาชีพเลยราคา 389,000 บาทก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 บาทนะถ้าผ่อน72งวดในกรณีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถค่ะ อันนี้เราก็ดูในส่วนของรอบนอกตัวรถกันแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ภายในกันต่อเลยว่าคันนี้น่าสนใจยังไงนะคะ นี่นะคะว้าวมากเลยนะคะภายในนะคะรอยเม็ดอาร์คทุกเม็ดยังอยู่ค่ะประตูไม่เคยเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะแผงประตูเป็นแบบสีดำตัดด้วยสีเบรดนะคะข้างประตูมีปุ่มเซ็นทรัลล็อกปุ่มล็อกกระจกนะคะแล้วก็ปรับ กระจกอัตโนมัติไฟฟ้าแล้วก็ในส่วนของที่เปิดประตูนะคะเป็นแบบโครเมียมตัดกับแผงสีดำ ด้านข้างถัดมาจะมีปุ่มพับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้า ปรับกระจกไฟฟ้า พวงมาลัยนะคะถึงจะเป็นปี 2014 แต่ว่าเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเป็นแบบ3ก้านหุ้มด้วยหนังสีดำเดินด้วยด้ายตะเข็บสีดำนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ด้านบนจะเป็นสีดำนะคะด้านล่างก็จะเป็นสีเบจแล้วก็ในส่วนของ คอนโซลวิทยุนะคะก็จะเป็นสี น้ำตาลนะคะลายกราฟิกนะคะตัดด้วยสีดำสวยมากๆลงตัวนะคะรถไม่ช้ำนะคะรถปี 2014.15 นะคะสภาพการใช้งานผ่านมาก็เกือบ ปีนี้ปี 2022 เนาะผ่านการใช้งานมา 7 ปีนะคะสภาพรถไม่ช้ำเลยคอนโซลเกียร์นะคะหรือว่าคอนโซลด้านหน้าต่างๆนะคะยัง ครบครันแล้วก็ยังสมบูรณ์แบบนะคะแล้วก็ในส่วนของเบาะตัวนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังนะคะสีเบรดนะคะหุ้มให้ใหม่นะคะตรงนี้ได้ใหม่ๆเบาะสวยๆไปเลยพร้อมใช้งานยาวๆนะคะตอบโจทย์สวยงามมากนะคะรถคันนี้เรื่องความเดิมคันนี้เดิมแน่นอนนะคะการันตีไม่เคยผ่านการชนเนาะอันนี้เราคัดรถอยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะตรงนี้นะนี่ ประตูห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นี่สภาพแบบนี้เลยเบาะนะคะได้เบาะสภาพเดิมๆแบบนี้นะคะเบาะหลังนี่จะเป็นเดิมๆนะผ่านการเช็ดการซักเรียบร้อยแล้วใหม่มากเลยนะคะรอปรับสภาพ 100% อีกหนึ่งทีนะคะวันส่งมอบรับประกันลูกค้าได้รถสวยกว่าที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวแน่นอน จ๊ะจ๋ารีวิววันที่1วันที่2เดือน สิงหานะคะ 2 สิงหาบอกไว้เลย ใครเห็นคลิปน้องจ๊ะจ๋าคลิปนี้รีบโทรเข้ามาเลยนะคะใครชื่นชอบสีน้ำตาลนะคะ ราคา 389,000 บาทฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่มีรถไม่มีเงินออกรถก็ซื้อได้นะคะ อาชีพชัดเจน รายได้ 15,000 บาทซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำนะคะ หรือ 16,000 บาท ตรงนี้เราก็เอารายละเอียดมาพูดคุยกันได้นะคะ น้องจ๊ะจ๋ายินดีให้คำแนะนำให้คำช่วยเหลือทุกๆท่านเลยนะคะ เหมือนญาติเหมือนมิตร เหมือนคนในครอบครัวกันเลยทีเดียวนะคะ สงสัยปัญหาด้านไหนนะคะ มาคุยกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยเปิดทุกวันนะคะ มาหาจ๊ะจ๋าได้เลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะคะ วิ่ง 200,000 เครื่องยนต์เป็นยังไงกันบ้างเรามาดูนะ หัวใจหลักสำคัญนะคะของเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เปิดขึ้นมาร้องว้าวเลยนะคะ ว้าวยังไงนะคะ เพราะว่าเครื่องยนต์วิ่ง 200,000 ดูสภาพเครื่องยนต์นะคะ นี่เลยนะคะ รอยเม็ดอาร์คทุกเม็ดไม่มีรอยพ่นสีโป๊สี รอยน็อตไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับ แก้มซ้ายแก้มขวาอยู่ที่เดิมคานหน้านะคะ ไม่มีรอยชนนะคะ หม้อน้ำทุกอย่างนะคะ ของชิ้นส่วนอันไม่ว่าจะเป็นน็อตไม่ว่าอะไรทุกทัวนะคะ ของเดิมจากโรงงานนะคะ นี่คือเครื่องยนต์สภาพวิ่ง 200,000 นะคะ รถ ปี 2014.15 นะ สภาพเครื่องยนต์ยังกริบๆอยู่เลยนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ลูกค้าเบนซินล้วนไม่เคยผ่านการติดแก๊สมาแต่อย่างใดนะคะ ตรงนี้รับประกันการันตีได้เลยสีเม็ดอาร์คที่สีรอยแต้มมาร์กจากโรงงานจาก QC ยังอยู่ที่เดิมเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ได้ของแท้แน่นอนไปแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจใครที่ชื่นชอบ แล้วก็รถราคาถูกแบบนี้ห้ามพลาดเลยฉนวนกันความร้อนนะคะ ก็สมบูรณ์แบบนะคะ พร้อมใช้งาน แล้วก็ในส่วนของสัญลักษณ์มอก.ติดตั้งมาจากโรงงานฝากระโปรงเนี่ยของเดิมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้ผ่านการเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ ทุกอย่างเดิมทั้งคัน สำหรับลูกค้าท่านไหนเห็นแล้วชื่นชอบ อยากเช่าซื้อ อยากซื้อสด อยากจับจองเป็นเจ้าของนะคะ รีบจองมาเลยนะคะ โทรหาน้องจ๊ะจ๋าที่เบอร์ 0942987766 ยินดีช่วยเหลือทุกคันดันทุกเคสเคสไหนไม่จบนะคะ ว่าตัวเองซื้อไม่ได้เอาปัญหานั้นมาคุยกันกับจ๊ะจ๋าเดี๋ยวหาทางออกช่วยเหลือนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าและเจอกัน EP ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ